สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผม Sale Tang นะครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์มิตซูบิชินะครับจากบริษัทสุธรมอเตอร์จำกัดสาขาศรีนครินทร์นะครับหรือว่าจาก channel Sale Tang นะครับวันนี้แตงอยู่กับรถ Mitsubishi Xpander จี ที นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมคันนี้เป็นแต่งเต็มอีกคันหนึ่งเหมือนกันที่วันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับแตงฝากกดติดตามช่อง channel แตงก่อนนะครับ channel Sale Tang ทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดกระดิ่งเพื่อติดตามครับเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้รถคันนี้แต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับรถ Mitsubishi Xpander จี ที นะครับตัวนี้รหัส จี ที เนี่ยราคารถจะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับคันนี้เป็นสีขาวนะครับขาวมุกนะครับราคาเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับคันนี้มีตกแต่งอะไรบ้างนะครับที่แตงพามาดูในวันนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับเป็นชุดแต่งนะครับชุดแต่งตัวนี้ชื่อว่าชุดแต่งไลเคนนะครับตัวนี้นะครับไลเคนนะจุดเด่นคือชุดแต่งตัวสีดำตัดแดงนะครับแบบนี้เลยนะครับชุดแต่งสวยงามเข้ารูปครับวัสดุพรีเมียมนะครับไม่มีการเจาะรูใหม่นะครับเราใช้ตัวรูเดิมนะครับไม่ต้องมาเอ้ยจะเสียหรือเปล่ามีการเจาะรถหรือเปล่าไม่มีนะครับผมรวมถึงด้านหน้าครับตัวรถสีขาวแบบนี้นะครับเราได้ทำการติดตั้งนะครับเป็นตัวอักษรนะครับคำว่า Xpander ด้านหน้านะครับคันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นสีดำนะครับซึ่งสวยนะครับเวลารถสีขาวเนี่ยจุดเด่นคือลูกค้าจะเลือกสีเงินก็ได้สีดำก็ได้มันมัน match ทั้งคู่นะครับแล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ว่าอันไหนสไตล์เราแต่เนี้ยที่เลือกมาเป็นสีดำเพราะว่ามันตัดกับชุดแต่งด้านล่างที่เป็นสีดำนะครับผมสวยครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับผมว่าคันนี้มีอะไรบ้าง ตอนนี้เราอยู่กับด้านข้างนะครับของรถ Mitsubishi Xpander นะครับผมจุดนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มในส่วนของด้านข้างนะครับชุดสเกิร์ตนะครับก็เป็นของไลเคนนะครับก็เป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมคือดำตัดแดงนะครับแบบนี้เลยนะครับผม ไม่มีการตัดต่อตัวถังนะครับสวยงามเข้ารูปวัสดุพรีเมียมแบบนี้นะครับ ตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับติดตั้งเพิ่มนะครับจุดเด่นของคิ้วกันศาสตร์หน้าที่ของมันนะครับคือเวลา เราจอดรถตากแดดนะครับเราสามารถแง้มกระจกลงได้นิดนึงนะครับผมเพื่อไม่ให้อากาศในรถร้อนจนเกินไปเวลาเรากลับเข้ามาขึ้นรถนะครับผมส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นฟิล์มนะครับตัวฟิล์มเนี่ยแถมเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับอย่างดีนะครับพรีเมียมนะครับเป็นของไฮคูนะครับรถนะครับที่ซื้อกับแตงทุกคันเนี่ยแตงติดให้นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกทุกคันครับผมของไฮคูนะครับรับประกันเจ็ดปีนะครับหลุดลอกฟองร่อนฟองอากาศเคลมได้หมดเลยครับมาตรฐานเดียวกันนะครับผม ในส่วนถัดมานะครับตัวล้อครับขออนุญาตเอ่ยนิดนึงลูกค้าถามว่าตกลงล้อสิบหกหรือสิบเจ็ดเอ๊ะมันยังไงนะครับ ถ้าเป็นตัว จี ที นะครับล้อแม็กจะเป็นขนาดขอบสิบหกนิ้วนะครับถ้าเป็น Xpander ตัว Cross นะครับจะเป็นแม็กสิบเจ็ดนิ้วครับผมต่างกันนะ จี ที ได้สิบหก Cross ได้สิบเจ็ดครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อครับว่ารถคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะครับเชิญครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นชุดสเกิร์ตของ Lycan นะครับก็รอบคันเลยนะมีทั้งซ้ายขวาด้านหน้าและด้านหลังนะครับชุดแต่ง Lycan นะครับด้านหลังเนี่ยตรงข้างล่างเนี่ยมันจะเป็น diffuser ด้วยนะครับช่วยให้ตัวรถเนี่ยมีการลู่ลมนะครับเพื่อให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเหมือนเดิมครับชุดดำตัดแดงแบบนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ถามหาสเกิร์ตแบบอื่นนะครับก็มีนะครับสามารถ request มาได้หรือทักมาหาแตงครับเดี๋ยวแตงจะพยายามส่งรูปแบบของสเกิร์ตทั้งหมดที่แตงมีนะครับให้เพราะว่าตัวนี้มันมีหลายแบบมากเลือกได้ครับว่าอันไหนเป็นสไตล์ของเรานะครับผม จุดถัดมาที่ทำการติดตั้งเพิ่มนะครับคือตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ คันนี้มีพิเศษด้านในเป็นตัวกล้องนะครับเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวพาไปชมด้านในแต่ตรงนี้ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ถอยนะครับเอาไว้ช่วยเวลากะระยะในการถอยหลังเพื่อจะเข้าจอดนะครับสำหรับด้านหลังนะครับผม ไฮไลท์ของด้านหลังคือตัวประตูฝาท้ายไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นประตูฝาท้ายไฟฟ้าแบบพรีเมียมนะครับสามารถเตะเปิดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวแตงลองสาธิตให้ดูนะครับว่าเวลาเตะเปิดเนี่ยเตะกันแบบไหนนะครับเวลาเตะนะครับถ้าเกิดเรามีกุญแจอยู่กับตัวเราสามารถเดินเข้ามาเตะได้เลยครับ นะครับ ง่ายๆครับถ้าเกิดกรณีถือของมาเอ๊ะไม่ต้องมานั่งหากุญแจหรือมานั่งกดที่ประตูครับแต่จริงๆเราเปิดที่ประตูก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเตะก็ได้นี่ลองสาธิตให้ดูเป็นวิธีแบบเตะนะครับ มาถึงข้างในเนี่ยข้างในก็จะมีเป็นส่วนของตัวถาดท้ายนะครับถาดวางของท้ายรถนะครับ เป็นพลาสติกแบบนี้เลยจุดเด่นของตัวถาดท้ายนะครับอันนี้แถมของแท้เนาะเวลาเราถือของถืออะไรมาครับมาวางนะครับตัวด้านล่างอ่ะถาดท้ายที่มันเป็นพรมเนี่ยมันจะได้ไม่เปิดนะครับใช้งานได้ดีครับใช้งานได้จริงด้วยนะครับผม รวมไปถึงนะครับตัวฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเป็นเกรดพรีเมียมเนี่ยมันเปิดและปิดได้สามวิธีนะครับหนึ่งเปิดที่ประตูฝาท้ายมันเองนะครับสองเตะเปิดสามกดที่รีโมทนะครับผมอันนี้ครับหรือเราจะกดจากปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อปิดประตูฝาท้ายไฟฟ้าครับ ง่ายๆครับใช้งานง่ายๆของที่แถมให้เนี่ยเป็นวัสดุพรีเมียมแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันในห้องโดยสารของรถ Mitsubishi Xpander นะครับผมสิ่งแรกเลยนะครับที่คันนี้ได้ทำการติดตั้งมานะครับคือตัว scuff plate นะครับ scuff plate คือตัวกันรอยตอนเราขึ้นรถนะครับเวลาขาเราก้าวขึ้นมารถเนี่ยเวลาถึงแม้จะไปเบียดมันก็จะไม่เป็นรอยนะครับผม ขออนุญาตกล่าวถึงฟิล์มเซรามิกอีกนิดนึงนะครับจุดเด่นของฟิล์มเซรามิกเนี่ยเมื่อเราเข้ามานั่งในห้องโดยสารเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าข้างในเนี่ยครับมองออกไปมันสว่างเนาะแต่ข้างนอกมองเข้ามามันมืดนี่คือคุณสมบัตินะครับหลักๆของฟิล์มเซรามิกที่นอกเหนือจากการกันความร้อนนะครับผม จุดถัดมานะครับคันนี้ที่ได้ทำการติดตั้งเพิ่มนะครับจะเป็นตัว ยู เอส บี Fast Charge ครับ ยู เอส บี Fast Charge เนี่ยเออเราไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์อะครับมันชาร์จเร็วเนาะค่อนข้างเร็วกว่าปกติตัวนี้รองรับเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับผม จุดเด่นไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับจะเป็นตัวจอนะครับคันนี้ติดตั้งเป็นจอ Android นะครับผมพร้อมกับติดตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับผม จุดเด่นของกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเดี๋ยวแตงขออธิบายให้ฟังในคลิปนี้เลยตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยประโยชน์ของมันนอกจากการที่เราจะดูนะครับเพื่อเข้าจอดนะครับหรือเพื่อเข้าซองเนี่ยมันสามารถเป็นกล้องบันทึกหน้ารถได้ด้วยนะครับเป็นกล้องบันทึกรอบคันภาพเหตุการณ์รอบคันได้ด้วยตัวกล้องเนี่ยจะเอามาประมวลผลนะครับมีทั้งกล้องด้านหน้าด้านหลังและด้านข้างนะครับเราสามารถดูภาพนะครับเหตุการณ์นะครับที่บันทึกครับจากตัวกล้องได้ทุกตัวเลยครับ ตัวกล้องนะครับจะมีตัวเก็บนะครับภาพนะครับจะอยู่ในเก๊ะทางด้านหน้านี่ครับเราหาซื้อตัว ยู เอส บี ครับมาเสียบก็สามารถเซฟภาพเหตุการณ์ได้เลยนะครับเป็นกล้องบันทึกรอบคันได้ด้วยนะครับผมใช้งานดีครับไม่ได้บันทึกแต่ด้านหน้าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุมีใครมาชนท้ายหรือมีมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวด้านข้างนะครับก็จะถูกบันทึกไว้รอบคันเลยนะครับแล้วก็ตัวจอ Android เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือเราสามารถโหลดแอปมาได้นะครับ Netflix YouTube นะครับลูกค้าสามารถขอค่าแรงแชร์ hotspot ให้ตัวจอเนี้ยเราก็สามารถเล่นทุกฟังก์ชันเลยเปรียบเสมือนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งครับใช้งานง่ายไม่ยากครับแต่ว่าดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับรถ Mitsubishi Xpander คันนี้นะครับที่แตงเอามารีวิวให้นะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้นะครับขออนุญาตฝากโปรโมชั่นไว้หน่อยนะครับ ตัวนี้ดาวเริ่มต้นนะครับออกรถเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนนะครับผม โปรนี้นะครับมาพร้อมกับแคมเปญนะครับแพ็กเกจห้าปีนะครับฟรีค่าบำรุงรักษานะครับถึงเวลาต้องนำรถมา service นะครับสามารถเอารถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการได้เลยทั่วประเทศนะครับไม่มีการเรียกเก็บเงินนะครับฟรีทั้งน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศนะครับสิ่งที่ต้องใช้ในการ service รถฟรีทั้งหมดนะครับผมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน ห้า ปีเลยนะครับแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับเอ๊ะเราจะติดต่อกันได้ยังไงนะครับทักหาแตงได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดต้องการโทรโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างนะครับหรือว่าที่ Channel Sale Tang ใน YouTube นะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เพจรับจองรถนะครับ Mitsubishi เงื่อนไขดีที่สุด by Sale Tang นะครับที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูนะครับอัปเดตการส่งมอบรถอะไรได้นะครับหรือพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปละครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.